ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูมาเตือน คนขาวใจดี แต่คิดร้าย สังเกตในโชคชะตาของท่านให้ดี ลักษณะท่าทางเป็นผู้ดี มีจิตใจอบอ้อมอารี แต่ในใจลึกๆ ให้ท่านระวังนะครับเขาเรียกว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างให้ท่านระวังให้ดี นะผมคนเราอย่าวัดกันที่เงิน วัดกันที่จิตใจ ถ้าท่านเจอคนมีเงิน แต่จิตใจไม่ดี ท่านจะเอาไหมล่ะ คิดร้ายกับท่าน เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับผมราศีพฤษภงูมาเตือนให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษ ดวงชะตานี้ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไฮพิเทศ เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะรับทรัพย์ นะผมปัญหาต่างๆต้องรีบคลี่นะครับก็รีบแก้ไขคลี่คลายกับเรื่องราวต่างๆนะครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิด ให้กราบไหว้เก้าวัดเก้าวานะครับผมดวงชะตาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เทวดาสนับสนุนค้ำชูให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตเขาเรียกว่าอย่าเจ็บซ้ำสอง นะผมโดนมาแล้วจงจำไว้เลย อย่าเจ็บซ้ำสองชาวราศีพฤษภเป็นยังไงครับโกรธง่ายหายเร็ว แป๊บเดียวก็ลืมนะพอลืมแล้วทำไงก็เจ็บซ้ำสองก็โกรธใหม่ ครับเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ ก็เจ็บใหม่ ครับผมเสร็จปุ๊บอีกเป็นไงลืมครับผมเจ็บซ้ำสาม นะครับผมครับโกรธใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่4 5 6 7 8ระวังให้ดีนะครับผมคนขี้ลืมคนขี้สงสารคนขี้ใจอ่อนชาวราศีพฤษภจ๋า ครับผมเพราะฉะนั้นการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายระวังคนขาวใจดี เราแต่งตัวดีๆแล้วผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ใส่ทองหนักเป็นสลึง สลึงหนักหรือเปล่า ครับเดี๋ยวนี้สลึงหนักแล้วนะ เดี๋ยวนี้สลึงหนักแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว การที่ท่านจะอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งดาบสองไฟ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งฉลอด ไอ้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบปักลงมาเต็มตัวนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงนี้ตกตำแหน่งม้าพยองรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาห้าวหาญ ครับดวงชะตาแบบนี้นะครับถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่ง Justice ทำตามแบบแผนประเพณีนะผมกฎบ้านกฎเมืองกฎตุลาการมีนะครับอยู่ให้เป็นทำตามแบบตรงไปตรงมานะผมอาบน้ำมนต์ไล่สิ่งมงคลไล่สิ่งไม่ดีออกไปหมดไปสิ้นนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำในสิ่งที่ใช่นะผมสับสนงงงวยในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จครับ The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียเอาการตัดจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนะครับส่งมอบถ้วยทองด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะครับผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น การปกปิดกับปัญหาต่างๆถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาประเดประดังสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดปักดวงจังใจอัศวินถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร ให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวส่งมอบถ้วยทองให้กับใครบางคน The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านมีมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเพราะฉะนั้นดวงนี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวให้ยามยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Star ส่องแสงมนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทางนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอดทนอดกลั้นหน่อยนะครับผมอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีได้พบกับแสงสว่างนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ ได้มองการไกลถึงอนาคตได้จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาใครบางคนให้ใบแดงแก่ท่านก็คือว่าใครบางคนเนี่ย รู้สึกไม่ดีรู้สึกว่า นะผมในตัวท่านมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ชอบนะครับท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่ชอบเมื่อจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชาวราศีพฤษภใช่ธรรมดาที่ไหน นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ ครับท้ายคลิปหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภ รับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความมั่นคงแข็งแกร่งและอดทน ด้วยธาตุดิน ที่เป็นธาตุประจำราศีทำให้ชาวพฤษภมีความเป็นนักปฏิบัติรักความสบาย และมีความสุขกับสิ่งที่จับต้องได้ในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในหลายๆด้านมาดูกันว่าแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้ชาวพฤษภมีพลังงาน และแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างล้นเหลือคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือนำเสนอไอเดียสร้างสรรค์ให้กับทีมงานนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ทำให้คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในที่ทำงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือโครงสร้างองค์กรที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่ของคุณแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะความอดทนและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษส่งผลให้คุณมีความรับผิดชอบมากขึ้น อาจได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ความสามารถและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ด้านการเงิน ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสาร และการค้าขายจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรส่งผลให้คุณมีไหวพริบ ในการจัดการเรื่องการเงินได้อย่างชาญฉลาดคุณอาจได้รับโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจหรือมีช่องทางในการหารายได้เสริม อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ทำให้คุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้นระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและพยายามควบคุมงบประมาณให้ดี ช่วงปลายเดือนดาวเนปจูนจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนส่งผลให้คุณอาจมีโชคลาภที่ไม่คาดฝันอาจได้รับเงินก้อนจากแหล่งที่ไม่คาดคิดแต่ก็ควรระมัดระวังในเรื่องของการหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อหรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงจะโคจรตรงกับดาวพฤหัสบดีส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ในด้านการงานคุณอาจได้รับข้อเสนอให้ร่วมงานกับบริษัทใหม่ หรือได้รับโปรเจกต์ที่ท้าทายความสามารถนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะและเพิ่มพูนประสบการณ์อย่ากลัวที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง เพราะนั่นอาจนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต ในด้านการเงินอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจเสริมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณในระยะยาว ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆ ที่มีแนวคิดแปลกใหม่ และน่าสนใจการเปิดใจรับฟัง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนเหล่านี้อาจนำไปสู่มิตรภาพที่ดีหรือความร่วมมือทางธุรกิจในอนาคต ด้านความรัก สำหรับชาวพฤษภที่โสดเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นในเรื่องของความรักดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้นคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสัมมนาหรือกิจกรรมทางสังคม อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาเพราะดาวเนปจูนอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปจนอาจถูกหลอกได้ง่าย ให้ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการกระชับความสัมพันธ์คุณและคู่ครอง จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการซื้อบ้านหรือการวางแผนครอบครัวแต่ก็ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายในช่วงกลางเดือน สุขภาพและความเป็นอยู่ ในด้านสุขภาพเดือนนี้ชาวพฤษภควรใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีกุมอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและเครียดได้ง่ายควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและอย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อผ่อนคลายความเครียด นอกจากนี้ควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและการรับประทานอาหาร เนื่องจากดาวพฤหัสบดีอาจส่งผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะรับประทานอาหารมากเกินไปหรือเลือกอาหาร ที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพพยายามรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์และควบคุมปริมาณให้พอเหมาะ ในเรื่องของความเป็นอยู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการปรับปรุงบ้านหรือที่อยู่อาศัยดาวเสาร์ที่โคจรเข้าสู่ราศีเมษจะกระตุ้นให้คุณอยากจัดระเบียบ และทำให้บ้านน่าอยู่มากขึ้น อาจเป็นการตกแต่งใหม่ จัดห้องใหม่ หรือแม้แต่การย้ายบ้าน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากขึ้น สรุป เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความอดทน ที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวพฤษภคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามาได้อย่างแน่นอน สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพักผ่อน หรือการดูแลสุขภาพอย่าลืมใช้สัญชาตญาณที่แม่นยำของคุณในการตัดสินใจเรื่องสำคัญและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต ท้ายที่สุดจงจำไว้ว่าดวงดาวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงขึ้นอยู่กับการกระทำและทัศนคติของคุณเอง